เราไม่ได้ตังนี้เจอหรอ ตังนี้เจอหรอ ตังนี้เจอหรอ
ทำได้ไหม
ทำได้ดิ แต่ตรงนี้มันกินได้
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่แต่ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
ได้
ทำไมน้องหยกพี่ไอจะให้หนูนี่ไงน้องหยกยิงตรงนี้
ได้
ยิงเลย ยิงตรงนี้เลย
ได้มีการถู เย่
อือหือ
ต่อไป
เอาเข้าไปแล้วเหรอ
ต่อไปแล้วดิดังนี้
ให้ดูเม็ดสิว
เอาใหม่เอาใหม่เรายิงใหม่ดีกว่าโอเคน้องหยกอยู่ตรงนี้
อืม
น้องหยกอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะโอเคไหม ปึ้งอย่างแม่น ยิงอย่างแม่นเลย หายแล้วมันไปไหนมันหายไปไหนเมื่อกี้ โอเคเห็นละ นี่ไง
ไอ้ตรงวันอย่างนี้มาส่งเอามากินส่งยังไง อ่างงางนี้มันเป็นส่งยังไงนี้ ต้อง แล้วก็
ไหนน้องหยกจะยิงอันไหน
เอาดังนี้มาจ่องจัง
อ๋อมาซ้อนกัน
บางคนไม่มีสิวก็ไม่มีสิวเลยเนาะ
จัดไปยิง ปึ้ง
ใช่
ต่อไป
น้องสาวพี่อะ
ดัง
ลูกพี่ลูกน้อง
เอา
แบบ
กันอะ
อีกสอง
หน้าเนียนแบบยังไงก็ไม่เคยมีสิวอ่ะ
หนึ่งสอง
น้ำมันไม่อาบมันไม่เป็นสิวเลยนะ
ปึ้ง
ใช่
ต่อไป
หน้าไม่ล้างก็ไม่เป็นสิวแบบผู้ชายก็ไม่ค่อยเป็น
ดังนี้
ตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่
นะ พวกที่แบบ
อย่าใช้คำว่า
น้องหยกเอาใหม่โอเค
หน้าไม่ล้างน้ำมันไม่อาบ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือถ้วย
น้องพี่อะ
โอ้ย
ใช่
อือหือ
ถ้าบางคนไม่เป็นเขาก็ไม่เป็น
ใช่มันอยู่ที่ฮอร์โมนอยู่ที่บุญวาสนา
แต่หนูเป็นตั้งแต่ป .4 เลยสิว
พี่อะตอนเด็กไม่เป็น
เย้
มาเป็นตอนมัธยม
แล้วอ่ะ
หนูเป็นตั้งแต่ป .4 เลยพ่อกับแม่ก็เป็นสิวเหมือนกันแบบ
ถูกไหมเมื่อกี้อ่ะ จัดไป
อืม
รูขุมขนกว้างด้วยแล้วก็
ใช่ใช่อ๋อ
เหมือนกัน
ตรงนี้ไม่
กรรมพันธุ์
ทั้งสอง
ได้อ่ะ
สิวใช่
คนเลย
ได้ตัวนี้อ่ะ
หนูเป็นตั้งแต่ป .4 เลย
ไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
ได้แบบนี้อ่ะ
ได้แบบเดิม โอเคได้อย่างนี้เลย
แต่บางคนอาจจะไม่
อาจัดไปหนึ่งสองยิง
เป็นอาจจะไม่เคยเป็นแล้วไปใช้ครีมมันก็เป็น
เดี๋ยวเอาอีก
มันมีไม่ได้แล้วพอแล้วของแม่ แม่มาแล้วแม่มา โบเบละหมดละ
เนี่ย นี่ไง
ไม่ ไม่ได้อันนี้มันเล่นไม่ได้นะ ไม่เห็นอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ได้ เอาใหม่เนาะ
มันได้ยังไง
เอาใหม่ พี่ไอ้ว่าต้องเอาตัวนี้ดีกว่า เราเอาตัวนี้ดีกว่า
เอาไว้นี้
เอาตัวนี้ อย่างนี้ไหม
เอาสัก5 นาที
โอเค
ยาวไปไหม
เอาเหรอเออหนูแต่ยังก่อน
เดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งถ่ายนะ เดี๋ยวพี่ขอสะกิดก่อนนะอย่าเพิ่งถ่าย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ เพื่อให้สิวมันออกง่าย เพื่อให้
ไม่ต้องใช้แรงเยอะ
ใช่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ แล้วลูกค้าก็จะไม่เจ็บมากนะคะ
นี่ไง
อันนี้เป็นการเปิดหัวสิวก่อน
พิซซ่าอันนี้ใส่ถาดพิซซ่าใส่ถาดแล้วนะ
อยากกินอ่ะ
พิซซ่า ไม่ได้
อะไร
มันแข็งนะ
น้ำน้ำ
มันจะหักนะ
น้ำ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 
ยำยำยำ
เทวดาส่งพวกหนูมาหาพี่จริงๆนะดูฝั่งนู้นสิ
หมดแล้วหมดหรือยัง
น้ำไม่หมดครับ
ยังไม่หมดครับ
ได้น้ำ
โอ้
น้ำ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 
หมดยัง
ต้องออกให้มันสุดให้มันหมดนะคะ นี่เห็นไหมคะ
ถ้ามันสุดมันจะมีเลือดซิบ
ไม่มันจะมีหางเล็กๆ สิวมันจะมีหางเล็กๆ นิดนึง
อร่อยไหม
ลากมัน แล้วมันจะไม่เหลือรอยขาวๆเลย
อุ้ยหายแล้ว พิซซ่าอยู่เหรอครับ
ตัวนี้ยาวมาก
อย่างนี้นะคะ พิซซ่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เย้ใส่ถาดเอาใส่ถาดอันนี้ใส่ถาดพิซซ่าใส่ถาดก่อน
อือหืออันนี้
นี่ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้มันมาได้ยังไง อ่ะอันนี้ใส่ได้ด้วยเหรอ ไม่รู้อ่ะเอาใหม่เอาใหม่พิซซ่ามาแล้ว
มันเป็นสีเหลือง
เป็นเหลี่ยมใช่ไหม นี่ไง มีอีกไหม
มันไม่เป็นพิซซ่าโด
มันใช่พิซซ่าไหม
มันแต่ว่ามันเป็นพิซซ่าโรมะ
อ๋อ มันเป็นพิซซ่าโดมเหรอใช่ไหม
เป็นพิซซ่าโดมแต่มันกินได้
แต่มันกินได้
ได้
อ๋อมันกินเยอะๆได้ นี่ไง
เอามาบังตรงนี้
มงกุฎนี่ไง นี่ของมันคือมงกุฎใช่ไหม
ใช่ เอาใส่อย่างนี้ลงไป
ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
มันเป็นลูก มัน
ไม่รู้อะไร เอาใหม่ถ้ามันเป็นรูปอะไร
รูปพิซซ่ามันหนูกระกินแล้วอ่ะ
หนูเคยกินแล้วมันอร่อยใช่ไหมพิซซ่า
อร่อยมาก
อร่อยมาก
มันกล้องอะไรอ่ะ มันกล้อง ไก่อะไรจักหน่อยอ่ะ
ใส่อะไรสักหน่อยใช่ไหม
ต้องไก่ยังมา
ไหนน้องหยกจะเอาตัวไหนอ่ะ เฮ้ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย กินกับ อันนี้ มันล็อกเพียไม่ได้อ่ะ
แล้วไก่
ล็อกได้ไหม
ดักอ่ะ แล้วก็ไอ้
ล็อกไม่ได้อ่ะ
หนังเนี่ยแล้วก็
เออมันล็อกน้องหยกได้เหรอเดี๋ยวพี่ลองทำ
ต้องล็อกไก่
ค่ะคือตำรวจมาเดี๋ยวพี่เอาออกให้ไหม
เดี๋ยวตำรวจ
ตำรวจนี่คือตำรวจนะ อันนี้คือ มาเวล
นี่
ไม่เอา เอาตัวนี้ดีกว่า
ก็ออกอร่อยอ่ะ
นี่ไง ออกแล้ว
อ่ะ มันก็สนุกดีอ่ะ สนุกมาก
สนุกไหมหนูสนุกไหม
เอาไว้เอา
ปะเรามาเก็บของกัน
ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
จะเล่นน้อยจังอ่ะ
อ๋อจะเล่นเล่น
ต่อบ้านไหมอ่ะ
เราบ้านดีกว่าปะ
ได้ได้
ได้ไหม
บ้านแมงมุมอ่ะ
บ้านแมงมุม
ใช่แม่
โอเคเราไปบ้านแมงมุมกัน
ใหญ่ใจยังกา ผู้หญิงแบบ